พีทพลเนี่ยเข้าใจได้เลยแต่นี่เพิ่งเห็นตัวแม่
ตัวแม่จริง
เพลงละครตัวนี้ อุ้ยคนนี้
มาก
น้องแหนมเสียงดีมาก โอ้โห
เพลงเพราะมากเหมือนเอาเพลงเก่ามาผสมด้วยนิดนึงเนอะให้นึกถึงอ่ะ
ใช่มันคือเพราะว่าให้เหมือนแบบให้ความรู้สึกเป็นภาคสองที่ฟังครั้งแรกที่ชอบมาก
ใช
บอกว่าเออ่ไอเดียดีมากอ่ะ
แล้วเพลงละครช่องสามเราสังเกตไหม
ดัง
ฟังครั้งแรกติดหูเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณจัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมดา ใช่ใช่ไหม
อ๋อชื่อดวงดาวจันทร์จันเหมือนกันจันทาน
นี่ ยังไงก็ยังต้องมีมุกนะคุณพีทพล ท่านี้ดาวเคียงเดือนเมื่อสักครู่นี้สื่อความหมายถึงจริงๆเหมือนนางเอก แล้วตอนหลังก็มีพระเอกเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เพลงติดหูมาก
ใช่ค่ะเพราะมาก
ดาวในดวงใจพีทพลร้องใช่ไหม
ครับดวงดาวในดวงใจ
อันนี้สื่อความหมายอะไรครับ
โอ้ย สติแตกเยอะสติแตกแล้วเพิ่งร้องแล้วตื่นเต้นมากครับเมื่อกี้เพลงนี้ตื่นเต้น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทั้งคู่เลยเพราะว่า ตั้งแต่พอแบบว่าอัดเสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็ไม่ได้ฟังเลย พอร้องปุ๊บเนี่ยโอ้ my god พอฟังอีกทีตอนที่แกะร้องตัวเองอยากตาย <laughs> ยากมาก
ยากเหรอ
ไม่ได้ยากมากเพราะมันต้องร้องประสานลายที่ต่ำแล้วเป็นคนแบบว่า ถ้าเวลาพี่ประสานเสียงปุ๊บพี่ต้องร้องสูงกว่าแต่เดี๋ยวกูจะเป็นนางเอกสองคน
นี่ไงตบมุกอีกแล้วเสียดายไม่มีทัน
ง่ายๆไงรายการนี้ใครปากมันสุด
สองแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นฟังไปพร้อมกันเลยอีกสักเพลงหนึ่ง
โอเค
หลังจากดาวเคียงเดือนชื่อละคร ดาวในดวงใจ
ดวงดาว ในดวงใจครับ
อ้าวเชิญนะ
อาจจะ แสนไกล ทุกสิ่งสดใสเมื่อแสงของเธอส่องฟ้า หนึ่งดาวในพันล้านดวงเธอคือหนึ่งเดียวล้ำค่าเพียงแค่สบตาก็รู้ว่าต้องใช่เธอ เราอยู่ร่มฟ้า ถึงใครมองว่าห่างไกล จะไม่เปลี่ยนใจ ถึงเราจะแตกต่างกัน แม้เธอจะกลาย เป็นแค่ดาวดวงน้อยเธอก็จะลอยเป็นดาวอยู่ในดวงใจ แม้เธอต้อง ยังทองประกายอยู่น้ำฟ้า จะเป็นเช่นไร จะขอเคียงข้างกันไป ไม่ห่างไกล ฉันจะเคียงข้างดาวลมหนาวจะเย็นเช่นไร ฉันก็อุ่นใจที่ไม่มีเธอแอบอิง หนึ่งดาวคอยนำหนทาง มืดมนให้คอยพึ่งพิง เธอคือรักจริงคือผู้นำทางหัวใจ เราอยู่ร่วมฟ้า ถึงใครมองว่าห่างไกล จะไม่เปลี่ยนใจ ถึงเราจะแตกต่างกัน แม้เธอจะกลาย เป็นแค่ดาวดวงน้อยเธอก็จะลอยเป็นดาวอยู่ในดวงใจ แม้เธอต้อง วันนี้ยังทองประกายอยู่น้ำฟ้า จะเป็นเช่นไร จะขอเคียงข้างกันไป ไม่ห่างไกล แม้เธอจะกลาย เป็นแค่ดาวดวงน้อยเธอก็จะลอย เป็นดาวอยู่ในดวงใจ แม้เธอต้อง ยังทองประกายอยู่น้ำฟ้า เป็นเช่นไร ขอเคียงข้างกันไป ไม่ห่างไกล
ยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณพระเจ้า
หนึ่งสอง
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ดาวเคียงเดือนก็ on air เป็นวันแรกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามละครของเราด้วยนะครับ รับรองว่าจะเป็นละครน่ารักน่ารักทำให้ทุกคนยิ้มได้แน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ